การที่พระภิกษุยุคหลังๆเช่นเราจะอธิบายธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องที่สุด เพื่อผู้ฟังจะได้เข้าใจมากที่สุด จะต้องคำนึงถึงบาปบุญคุณโทษ จะใช้ความเห็นส่วนตัวเข้าปนมากก็จะมีโทษมากกว่าคุณ การกล่าวธรรมต้องวิเคราะห์ให้ดีๆ ให้สอดคล้องกันไม่ขัดแย้ง จะต้องคิดแล้วคิดอีกโยนิโสมนสิการ ดังข้อความบาลีทสมสูตรนิทานสัง หนึ่งหกทับสามศูนย์ทับหกหนึ่ง ข้อความน่าจะถูกนำมาปนกัน ฟังแล้วจะสับสนไม่เข้าใจ อาจจะเกิดผิดพลาดมาแต่ สองพัน ปีที่ผ่านมา เมื่อครั้งพุทธโฆษาจารย์ ท่านได้แปลจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษาบาลีฉบับปัจจุบัน ท่านมีคุณมาก เพราะแปลคัดลอกผู้เดียว การกระทำผู้เดียวมันเหนื่อย โอกาสพลาดมีสูง เมื่อนำธรรมที่แปลเป็นบาลีกับอินเดีย ท่านก็ขยายข้อธรรมที่มีไม่ครบอยู่แล้ว เพิ่มออกเกินครึ่ง จนได้ แปดหมื่นสี่พัน กอง และข้อธรรมจะซ้ำๆกันแล้วยังปะปน ท่านก็ทำสุดความสามารถของท่านในยุคนั้น ท่านก็หวังว่าภายภาคหน้าคงจะมีผู้มาแกะถอดแยกออกอธิบาย ท่านไม่ทิ้งลักษณะตัดสินพระธรรมวินัยแปดประการ และเกสมุตตสูตร วงเล็บเปิดกาลามะ วงเล็บปิด พร้อมกับไม่ทิ้งมหาประเทศสี่ เพื่อภายภาคหน้ากุลบุตร ผู้บวชด้วยศรัทธาจะเอามากรองอีกครั้งหนึ่ง เปรียบคนผู้มีความกล้าที่จะเอาทองคำของพระพุทธเจ้า ที่มีอยู่จริงๆในนั้น ให้แยกออกมาให้คนได้เห็นทองคำที่บริสุทธิ์เป็นเช่นใด เพราะนักปราชญ์ทั่วโลกก็รอธรรมของจริงที่เป็นธรรมฆ่ากิเลสได้จริง เป็นอากาลิโก คนทั่วโลกก็คอยธรรมของศาสดาเอกของโลก แสดงอานุภาพนำสันติกลับมาสู่โลกอีกครั้ง ฉะนั้นทุกๆศาสนาก็ควรกลั่นกรองเอาทองแท้ที่มีอยู่ในลัทธิของตน เอาออกมาโชว์ได้แล้ว จะมากหรือน้อยทำทองของแท้แม้จะน้อย มันก็มีอานุภาพสร้างสันติภาพถาวรได้ ทุกวันนี้มันสันติภาพที่บีบคั้น มีนิวเคลียร์บ่มไว้รอวันระเบิดอยู่ ถ้าเราชาวโลกไม่ช่วยกันแก้ ฝ่ายศาสนจักรก็ตรวจคัมภีร์ ข้อความใดปนมาไม่เป็นไปเพื่อสันติภาพก็ตัดออก นักปราชญ์ราชบัณฑิตที่คอยตรวจมีมาก แม้การจะอธิบายอิทัปปัจจยตาแยกเป็นสรรพสิ่ง และแยกปฏิจจสมุปบาทเป็นสรรพสัตว์มีสิบสองข้อ ต้องกล้ารับคำตำหนิจากผู้รู้ จะต้องทำใจให้กว้าง การอธิบายจากสิบเอ็ดข้อมาเป็นสิบสองข้อ ไม่เคยมีผู้ใด ทำมาก่อน ในครั้งพุทธกาลเรียกการแสดงธรรมแบบนี้ว่า แสดงโดยพิสดาร แต่คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ข้อความในพระสูตรนั้นมันปนจนผู้อ่านแยกไม่ออก เพราะใช้คำว่าอิทัปปัจจยตา ในปฏิจจสมุปบาท ใช้คำผิด อิทัปปัจจยตาคือการเกิดขึ้นของจักรวาลอนันตจักรวาลเรียกว่ากาแล็กซี่ ไม่มีที่สิ้นสุดแก้ไม่ได้ ปฏิจจสมุปบาท เป็นวิถีสิ่งมีชีวิต มีสุขทุกข์แก้ได้ดังจะอธิบายต่อไปนี้ อิทัปปัจจยตาเท่ากับสรรพสิ่ง และปฏิจจสมุปบาทเท่ากับสรรพสัตว์ หลักฐานบาลีทัศมสูตรนิทานสัง หนึ่งหกทับสามศูนย์ทับหกหนึ่ง บาลี กะตโมจะภิกขเวปฏิจจสมุปปาโดจะอิทัปปัจจยตา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การเกิดขึ้นของสรรพสิ่งและการเกิดขึ้นของสรรพสัตว์เป็นอย่างไร ข้อหนึ่ง ชาติปัจจยาภิกขเวชรามรณัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะชาติเป็นปัจจัยชรามรณะจึงมีขึ้นได้ อุปาทาวาภิกขเวตถคตานัง อนุปาทาวาตถคตานัง ดูก่อนภิกษุ ไม่ว่าพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ตาม ทิตาวสาธาตุ ธรรมชาติธาตุนั้นๆมันมีอยู่ก่อนแล้ว ธรรมทิฏตา คือความมีอยู่ธรรมดาธรรมดาของมัน ธรรมนิยามตา ความเป็นกฎตายตัวของธรรมชาตินั้นๆ อิทัปปัจจยตา ความอาศัยกันและกันจึงเกิดขึ้นได้ นี่คือสรรพสิ่ง จะอธิบายโดยเนื้อแท้คือ เมื่อสสารรูปหมดพลังงาน จักรวาลนั้นชื่อว่าร้างไม่มีสิ่งมีชีวิต ตัวพลังตัวพลังงานหลักคือนาม จะทำหน้าที่รีไซเคิลดึงดูดซาก ดวงดาวดวงอาทิตย์ซากโลกร้างหลายๆกาแล็กซี่ ดูดมารวมจนเป็นหลุมดำ มันเป็นกระบวนการทำงานของธรรมชาติ เป็นธรรมดาเป็นกฎตายตัวตามธรรมดา กาแล็กซี่ของเราอยู่ชื่อทางช้างเผือก มีจักรวาลล้างโลกล้างดวงอาทิตย์ ล้างมากเป็นหมื่นเป็นแสน นักวิทยาศาสตร์คำนวณว่าอีก สี่พัน ปีจะมีกาแล็กซี่มาถึงเรา เพราะมุ่งเข้าหากัน แต่ในพุทธศาสนาโลกของเราจะไม่สลายง่ายๆ เพราะได้รับพยากรณ์แล้วจนกว่าพระเมตไตรลงมาตรัสรู้ มันจึงจะหมดอายุ อิทัปปัจจยตาคือการเกิดขึ้นของหลุมดำ แล้วก็ระเบิดออกกลายเป็นกาแล็กซี่ ธาตุสี่ก็ประชุมเป็นโลกใหม่ สภาวะนี้ไม่มีที่สิ้นสุด เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สรรพสิ่งเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดา บาลี ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ ตถาคตพระพุทธเจ้าย่อมรู้พร้อมเข้าถึงทุกๆธรรมชาติ อภิสัมพุชฌิตวา อภิสเมตวา เมื่อรู้พร้อมและเข้าถึงพร้อมแล้ว อาจิกขติเทเสติ จึงเทศแสดงบอก ปัญญเปติปัฏฐเปติ ย่อมบัญญัติและตั้งขึ้นไว้ วิวรติวิภชติ ย่อมเปิดเผยแล้วจำแนกชัดเจน อุตตานีกะโลติ ย่อมทำการเปิดของที่คว่ำให้หงาย ปัสสถาติจาหะชาติปัจจยาภิกขเวชลามรณัง แล้วจึงกล่าวว่าภิกษุจงดู เพราะเกิดมันจึงเฒ่าแล้วก็ตาย อิติโขภิกขเว เพราะเหตุอย่างนี้ชัดเจนหรือยังภิกษุ ยาตัตตละตถตา ธรรมชาติทุกกรณีเป็นของมันเช่นนั้น อวิตถตา คือมันจะต้องเป็นอย่างนั้นจึงไม่ผิด อนัญญถตา ไม่มีใครทำให้เป็นอย่างอื่นได้ อิทัปปัจจยตา นี่คือสรรพสิ่งเป็นกฎลงตัวของธรรมชาติ ตัวอิทัปปัจจยตาไม่มีผู้ใดแก้มัน พระพุทธเจ้าก็รู้ไว้เฉยๆ อยังวุจติภิกขเวปฏิจจสมุปปาโด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนธรรมชาตินี้มันคือสิ่งมีชีวิต มันเป็นสรรพสัตว์ เมื่อมีเหตุอยู่มันก็เกิดต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าหมดเหตุมันจึงจะดับไปได้ วงเล็บเปิด ปฏิจจสมุปปาโด วงเล็บปิด มันคือพลังงานมีชีวิตที่มีอวิชชาเป็นตัวทำให้มันเกิด พระองค์จึงยอยกเอามาสอนเปรียบใบไม้ในกำมือเดียวเท่านั้น เพราะชีวิตมันรู้เวทนาสุขทุกข์ ส่วนอิทัปปัจจยตามันกว้างใหญ่ไพศาล กาแล็กซี่เล็กๆเส้นผ่าศูนย์กลางระยะประเมินหนึ่งแสนปีแสง ต่อให้ท่านมีอายุแสนปีเดินทางด้วยความเร็วแสงท่านก็จะกลับมาโลกไม่ได้ เพราะจักรวาลที่เราอยู่นี้มันก็เคลื่อนตัวไปพร้อมกับกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไม่เคยหยุด มันจะรวมตัวเป็นหลุมดำ เมื่อมันร้างไม่มีสิ่งมีชีวิต แล้วระเบิดออกเป็นกาแล็กซี่ใหม่ กระบวนการทำงานของธรรมชาตินี้ไม่มีเวทนา และไม่มีที่สิ้นสุด ไม่เอามาสอนมันดับทุกข์ในใจของคนไม่ได้ ถามว่าพระพุทธเจ้ารู้เรื่องนี้ได้อย่างไร รู้ด้วยจิตที่สร้างสมอบรมบารมีมามาก คือทัศพลญาณ มีความเร็วไร้ขีดจำกัด แค่ญาณจิตชั้นโลกีระดับพระเจ้าของศาสนาต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ก็งงแล้ว เขาไม่รู้เลยว่าเทคโนโลยีชั้นสูงสุดคือจิต ฌานวิสัยพุทธวิสัย ความสามารถพิเศษที่หักกฎฟิสิกส์เป็นอจินไตย ต่อไปผู้ถามก็ไม่หมดความสงสัยได้ และไม่เป็นไปเพื่อสันติสุขอันยั่งยืน ต่อมาข้อสองภวปัจจยตา ขออภัย ต่อมาข้อสองภวปัจจยาชาติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะภพเป็นปัจจัยชาติย่อมมี ปัสสถาติจาหะภวปัจจยาภิกขเวชาติ แลจะกล่าวภิกษุจงดู เพราะมีภพจึงมีชาติใช่ไหม ข้อสาม อุปาทานปัจจยาภิกขเวภโว ดูก่อนภิกษุ เพราะอุปาทานเป็นปัจจัยภพย่อมมี ปัสสถาติจาหะอุปาทานปัจจยภิกขเวภโว แลจะกล่าวภิกษุจงมาดู เพราะเห็นเป็นจิตของเรามันจึงเกิดเป็นภพ วงเล็บเปิด อุปาทาน แปลว่ายึดถือเอาจริงๆ วงเล็บปิด สำคัญมากแตกต่างจากที่ท่านเรียนมารู้มามาก ข้อสี่ สมติปัจจยาภิกขเวอุปาทานัง ดูก่อนภิกษุ เพราะสมมุติภาษาเป็นปัจจัยจึงยึดถือ ปัสสถาติจาหะสมติปัจจยภิกขเวอุปาทานัง และจะกล่าวเพราะภาษาสมมุติเป็นปัจจัย ภิกษุจงดูความยึดถือเป็นอุปทานจึงมีขึ้นได้ วงเล็บเปิด เป็นตัวเราจริงๆ เป็นตัวเขาจริงๆ วงเล็บปิด ข้อห้า ตัณหาปัจจยาภิกขเวสมติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะตัณหาคือความยินดี ชอบใจบ้าง ยินร้ายบ้าง จึงเป็นปัจจัย จึงสมมุติชื่อภาษาปัสสถาติจาหะตัณหาปัจจยาภิกขเวสมติ แลจะได้กล่าวในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุจงดู เพราะความชอบใจจึงถามหาชื่อ คำสมมุติชื่อภาษาจึงมีขึ้นได้ เพราะจะได้รู้ชื่อเสียงเรียงนาม พ่อแม่บ้านที่อยู่ก็ล้วนเกิดจากสมติ เพราะธรรมชาติทั้งปวงไร้ชื่อมาแต่เดิม ข้อหก เวทนาปัจจยาภิกขเวตัณหา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะความรู้สึก เป็นสุขเป็นทุกข์และเฉยๆคือเวทนาจึงมีตัณหาความรักความชังและเฉยๆจึงมีขึ้นได้วงเล็บเปิดเฉยๆ ตัณหาชั้นละเอียดวงเล็บปิด ปัสสถาติจาหะเวทนาปัจจยาภิกขเวตัณหา ก็แลจะกล่าวในบัดนี้ภิกษุจงดูเพราะสุขทุกข์เป็นปัจจัยชอบบ้างไม่ชอบบ้าง เฉยบ้างจึงจะมีได้ ข้อเจ็ด ผัสสะปัจจยาภิกขเว เวทนา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะสัมผัสเป็นปัจจัยจึงมีความรู้สึกคือเวทนาสุขทุกข์ย่อมมีขึ้น ปัสสถาติจาหะผัสสะปัจจยาภิกขเวเวทนา ภิกษุทั้งหลายท่านจงดู เพราะประสาทสัมผัสเป็นปัจจัยเวทนาเย็นร้อนอ่อนแข็งสุขทุกข์ย่อมมีขึ้น ข้อแปดสลายตนะปัจจยาภิกขเวภัสโส ภิกษุเพราะข้อต่อหกทางเป็นปัจจัยจึงมีสัมผัสขึ้นได้ ปัสสถาติจาหะสลายตนะภิกขเวภัสโส และจะได้กล่าวภิกษุท่านจงดู เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจหกทางสมบูรณ์ สัมผัสย่อมมีแน่นอน ข้อเก้า นามรูปปัจจยาภิกขเวสลายตนัง ดูก่อนภิกษุเพราะจิตกับกายสมบูรณ์พร้อมข้อต่อทั้งหกทางย่อมมีตาหูจมูกลิ้นจึงมีขึ้นได้ ปัสสถาติจาหะนามรูปปัจจยาภิกขเวสลายตนัง ดูก่อนภิกษุ ท่านทั้งหลายจงมาดู เมื่อจิตและกายประชุมพร้อมเป็นปัจจัยข้อต่อหกทางย่อมมี ข้อสิบ วิญญาณปัจจยาภิกขเวนามะรูปัง ดูก่อนภิกษุ วิญญาณธาตุเป็นปัจจัยกายกับใจจึงมี ปัสสถาติจาหะวิญญาณปัจจยาภิกขเวนามะรูปัง ภิกษุท่านจงมาดูเพราะวิญญาณธาตุเป็นปัจจัย จิตหัวใจร่างกายย่อมสมบูรณ์ได้ วงเล็บเปิดจะไม่ตายในท้องวงเล็บปิด ข้อสิบเอ็ด สังขาราปัจจยาภิกขเววิญญาณัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะความปรุงแต่งประชุมพร้อมสสารธาตุเป็นปัจจัย วิญญาณธาตุย่อมมี ปัสสถาติจาหะสังขาราปัจจยาภิกขเววิญญาณัง เราจะกล่าวภิกษุทั้งหลายท่านจงดูเพราะมีสสารธาตุเป็นปัจจัยปรุงแต่ง พลังงานมีชีวิตย่อมมี ข้อสิบสอง อวิชชาปัจจยาภิกขเวสังขารา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะความที่รู้มันไม่ตรงตามความเป็นจริง ชื่ออวิชชาเป็นปัจจัยรู้เพียงสมมุติสัจจะที่เป็นภาษาใช้สื่อสารกันของธาตุรู้ พลังงานมีชีวิตเหล่านี้ก็แตกตัว อยู่ตลอด เมื่อธาตุสี่ประชุมพร้อมอวิชชาคือชีวิตเราอันเดียวกัน ดับอวิชชาชีวิตก็ดับตัวเราก็แค่ภาษาที่เหลือเป็นอมตะคือพลังงานสุญญตา ไม่ไปไม่มาไม่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง นิโรโทไร้ขอบเขตต่างจากปรมาตมันตรงที่อัตมันวนมาเกิดอีกได้ พุทธศาสนาเรียกนิพพานพรหมอรูปพรหมจิตยินดีในจิต เป็นดวงสว่างมีอายุยืนหมดอายุก็ลงมาอบายสีได้ โลก เป็นสสารธาตุธาตุสี่ประชุมจึงเป็นโลกได้ เมื่อธาตุประชุมพร้อมจุลินทรีย์ต่างๆเกิดพร้อมอวิชชาแตกตัวพัฒนาสืบต่อไปจนได้กลายเป็นมนุษย์สมบูรณ์ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าเห็นทุกข์ชัด รู้เหตุแห่งทุกข์คือ ใจที่รู้แต่สมมุติว่าเราเขาสัตว์บุคคล แล้วก็ยึดเอาเป็นจริงเป็นจัง เมื่อสิ่งสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงก็ทุกข์ใจ จากนั้นมีศรัทธาออกบวชเข้าป่าฝึกตน ทำสมถะจิตสงบลง ขบวนกู้ได้เริ่มไฟจิต ย้อนเอาอดีตมาให้ดูเห็นภาพในอดีตมากทั้งดี และฝ่ายชั่วเลวทรามสลดสังเวช ตัดขาดจากความยินดียินร้าย จางคาย สลัดคืนทุกอารมณ์ เพราะความรู้แจ้งตามเป็นจริงเกิดขึ้น อวิชชาก็ดับ ตัวชีวิตที่จะสืบต่อก็ดับ เป็นสักแต่ว่าพูดคุยได้ปกติ อยู่รออายุกายหมดก็ดับหมดปัญหาโดยประการทั้งปวง เอวัง สัมปันโนภิกขุ